เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตอน จิตอาสาญาลันนันบารู จากปัญหายาเสพติด สู่การรวมตัวกันของจิตอาสาประชาสังคมที่เรียกว่า จิตอาสาญาลันนันบารู จากผลการสำรวจปัญหาที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องการให้รัฐช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนมากที่สุดที่สำคัญมี2ด้าน คือ ปัญหายาเสพติด และปัญหาด้านเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกันมาโดยตลอด ครอบครัวใดที่มีปัญหายาเสพติด ก็จะทำให้มีปัญหาความยากจนตามมา ครอบครัวใดที่มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ ก็มักจะส่งผลให้เกิดปัญหายาเสพติดด้วยเสมอ ทำให้เกิดความยากจนซ้ำซากวนเวียนอยู่ในสังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่สิ้นสุด เมื่อกอรมน.ได้วิเคราะห์ปัจจัยสภาพปัญหาโดยละเอียดแล้ว จึงได้พบว่าการแก้ปัญหาโดยรัฐฝ่ายเดียว ไม่มีประชาชนมีส่วนร่วมด้วยนั้น จะไม่สามารถแก้ปัญหาสำคัญนั้นให้กับประชาชนได้เลย กอรมน.จึงได้ส่งเสริมให้มีกลุ่มประชาชนจิตอาสาขึ้น เพื่อร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับหมู่บ้าน ชุมชน มีเป้าหมายให้เกิดชุมชนเข้มแข็งที่มากพอ การเกิดขึ้นของจิตอาสาญาลันนันบารู เริ่มต้นด้วยการค้นหาประชาชนที่มีจิตอาสาที่จะทำงานเพื่อสังคมอยู่แล้วในระดับหมู่บ้าน ซึ่งมีอยู่จำนวนมาก เป็นคนที่อยากทำ อยากแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเขาอยู่แล้ว แต่ไม่มีโอกาส โครงการจิตอาสาญาลันนันบารูจึงเกิดขึ้นได้โดยง่าย มีประชาชนจิตอาสา สมัครเข้าเป็นสมาชิกจำนวนมาก โดยจัดให้มีการฝึกอบรม เพื่อให้ทราบบทบาทภารกิจ และเทคนิควิธีการที่จะทำงานร่วมกับราชการ การทำงานของจิตอาสาญาลันนันบารู จะเป็นการเสริมช่วยงานของราชการ ได้แก่ การเข้าถึงผู้เสพในหมู่บ้านอย่างใกล้ชิด และชักชวนให้สมัครใจเข้ารับการบำบัด การติดตามผู้ผ่านการบำบัดแล้ว ไม่ให้หวนกลับไปเสพซ้ำอีก และการป้องกันเด็กเยาวชนไม่ให้เป็นผู้ใช้ยาเสพติดรายใหม่ ปัจจุบันมีจิตอาสาญาลันนันบารู กระจายอยู่ในหมู่บ้านต่างๆกว่า 200 ตำบล 1,500 หมู่บ้าน มีจำนวนมากกว่า 10,000 คน สามารถช่วยเหลือครอบครัว และเยาวชนที่มีปัญหายาเสพติด และป้องกันเด็กรุ่นใหม่ ไม่ให้ใช้ยาเสพติดได้จำนวนมาก จิตอาสาญาลันนันบารูทุกคนจึงมีคำปฏิญาณว่า วันนี้หมู่บ้านของเรามีปัญหา เราได้รับเกียรติและโอกาสให้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา เรามีความภาคภูมิใจและจะมุ่งมั่นทุ่มเททำภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จโดยเร็ว จิตอาสาญาลันนันบารู จะทำงานโดยไม่ใช้เงินเป็นตัวหลักตามหลักการของจิตอาสา เพียงพวกเขาขอมีที่ยืนในการทำงานเพื่อสังคมอย่างมีเกียรติเท่านั้น โครงการนี้จึงได้อัญเชิญข้อความจากลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาเป็นคำขวัญในการทำงานว่า ได้ทำงานช่วยคนอื่น ถือว่าเป็นเกียรติ ทำให้เรามีความสุข จิตอาสาทุกคนยึดมั่นว่า สิ่งที่พวกเขาจะได้รับคือเกียรติและความสุขเท่านั้น ด้วยความปรารถนาดีจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร